อ่ะ สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งสำหรับประจำสัปดาห์นะคะ โดยที่วันนี้คุณครูก็คือมาสอนเร็วในส่วนของวันพุธช่วง 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาแทนวันศุกร์คุณครูมีติดภารกิจที่เขตนะคะ ในส่วนของวันศุกร์ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยการรวม เราจะมาช่วยกันรวมความคิดว่า อ่ะนักเรียนเห็นกระดานบอร์ดที่คุณครูแชร์ตอนนี้ไหมคะ เห็นไหมคะ หนูเห็นกระดานสีขาวๆนะตอนนี้อยู่ไหมคะ
เห็นค่ะ
หน้าที่ของพวกเราในวันนี้
เห็น ค่ะ
จ้ะหน้าที่ของพวกเราในวันนี้นะคะ คือช่วยกันทำให้กระดานแผ่นเนี้ย กระดาษขาวๆออนไลน์ของครูณตอนเนี้ย ให้มันเป็นภาพให้สวยงาม นะคะ นักเรียนสามารถทำไปพร้อมกันได้เลยนะ เราช่วยกันทำได้เลยนะ ทำให้มันเป็นรูปภาพให้สวยงาม นักเรียนคิดว่าตอนนี้เรามีกันกี่คนคะ หนูมีกันกี่คนคะลูก หนูมีกัน 5 คน
ห้าคนค่ะ
ใช่ไหมคะ หนูมีกัน5คน หนูทำยังไงคะ ให้กระดาษสีขาวๆของครูเนี่ย เป็นภาพออกมาให้สวยงามได้ คุณครูจะจับเวลาอยู่ที่5นาที พร้อมยัง นักเรียนสามารถ ใช้มือนะคะ สัมผัสบนหน้าจอได้เลยนะ ลองดูสิว่ามันจะออกมาเป็นรูปภาพไหม อ่ะจับเวลานะคะอ่ะเริ่มลุยได้เลยค่ะ ลองดูสิจะช่วยกันได้ไหม เขียนได้ไหมลองเขียนหน้าจอของครูสิหนูเขียนได้ไหม เอาเลยค่ะ เขียนได้แล้วลุยให้เป็นรูปภาพที่สวยงามสิคะเร็วช่วยกัน เร็วค่ะ ให้มันออกมาเป็นรูป ชิ้นงานให้ได้ ได้ไหมเร็ว มาแล้วเร็วช่วยกัน เร็วช่วยกันให้มันออกมาเป็นงานให้ได้ร่วมด้วยช่วยกัน เร็วค่ะเก่งมากๆเลยคุณครูเริ่มดูออกแล้วว่ามันคือบ้าน มันคือดอกไม้มีอะไรอีก มันคือต้นไม้ใช่ไหม ต้นไม้มันมีขาเดียวอ่ะ มันไม่ค่อยอ้วนเอาเร็วมา เร็วค่ะ เอาช่วยกันสร้างสรรค์งานใครยังไม่ได้ลงมาวาดในกระดานของครูเลย ลงมาช่วยกันค่ะทุกคนทุกคนต้องได้วาดในนี้นะคะให้ออกมาเป็นรูปภาพให้สวยงามที่สุด ยังเหลือเวลาอีก2นาทีนะคะยังเหลือเวลาอีก2นาที เก่งมากเลยเนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน ลูกจันหายสุทธิพันธ์คุณครูยังไม่เห็นมือหนูลงมาเลยจิราวันลงมาแล้วเห็นไหม ขวัญจิรามาแล้วเร็วสุทธิพันธ์อยู่ไหนอะ สุทธิพันธ์ทำไมไม่วาดมาเลยอะลูก เร็วค่ะ คุณชายปูนเสด็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย เร็วค่ะสุทธิพันธ์อยู่ไหนคุณครูยังไม่เห็นสุทธิพันธ์สุทธิพันธ์วาดมาให้คุณครูเห็นแล้ว สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยค่ะ ยินดีต้อนรับปูนนะคะหลังจากที่ไม่เคยเข้าเรียนเลยนะคะวันนี้เข้ามาเรียนแล้ว ตอนนี้เพื่อนๆกำลังช่วยกันสร้างให้มันเป็นภาพให้สวยงามบนกระดานไว้บอร์ดของครูนะคะเหลืออีก1นาทีนะคะเด็กๆดูซิว่าเด็กๆจะทำงาน เราอยู่คนละที่ เราอยู่คนละที่เราเรียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตดูซิว่าเราจะทำงานกลุ่มร่วมกันได้ยังไง มาแล้วสวยงาม สวยงามมากๆ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ อีก1นาที อ้าวเร็วค่ะ ปูนคะเข้ามาแล้วเพื่อนทำอะไรกันปูนเห็นหรือยัง ส่งเสียงบอกคุณครูด้วยค่ะ โอเคปูนเริ่มเข้าลงมาวาดแล้ว ใกล้จะหมดเวลาแล้ววาดอะไรลงไปช่วยกันให้สวยงามนะคะ อันนี้เป็นภาพแห่งความร่วมมือกัน กำลังจะหมดเวลาแล้วกำลังจะหมดเวลาแล้วถ้าคุณครูบอกว่าหมดเวลาทุกคนต้องหยุด ทั้งหมด ทุกคนต้องหยุดทั้งหมดนะ พร้อมนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะหมดเวลาแล้ว ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ว้าวจากกระดานสีขาวๆเห็นไหมคะนักเรียนพอนักเรียนร่วมมือกันอะไรมันก็สวยงามได้ถ้าเราช่วยกันทำช่วยกันแสดงออก เห็นไหม สวยงามค่ะถือว่าฝีมือนักเรียนโอเคเลยจากการใช้สัมผัสบนหน้าจอ หมดเวลาหมดเวลาพอทุกคนพอไหนลองดูผลงานของตัวเองสิ จากรูปภาพที่เรามองเห็นที่เราช่วยกันลงมาวาดเนี่ยเด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้างบอกคุณครูสิ แล้วนอกจากสิ่งที่เรารู้เรามองเห็นเพราะมันจะมีเพื่อนมาช่วยกันวาดเห็นอะไรบ้างคะ เห็นอะไรบ้าง จากภาพที่บ้านอ่ะ
บ้าน บ้านค่ะ
คนต่อไปคนต่อไป
ดอกไม้
ดอกไม้คนต่อไป
พระอาทิตย์ค่ะ
พระอาทิตย์
ทุ่งหญ้าครับ
ทุ่งหญ้าอะไรอีกลูก
ก้อนเมฆครับ
ก้อนเมฆอ่ะเห็นไหมคะในหนึ่งรูปภาพที่เราช่วยกันเนี่ยการสื่อสารระหว่างเพื่อนที่ลงมาในกระดานเดียวกันเนี่ยมันอาจจะควบคุมลำบากแต่มันก็เป็นการร่วมด้วยช่วยกันเห็นไหมคะ อ่ะทีนี้ เตรียมตัวนะคะวันนี้เป็นกิจกรรมที่ทุกคนจะได้ร่วมด้วยช่วยกันจะไม่นั่งฟังคุณครูอย่างเดียวแล้วไม่ได้แล้ว นั่งฟังคุณครูอย่างเดียวเดี๋ยวหลับเดี๋ยวไม่สนุกตอนนี้กระดานเป็นสีขาวแล้วเด็กๆใช้ตัวเทคเป็นใช่ไหมลูกตัวทีใหญ่ๆบนหน้าจอเด็กๆเห็นไหมมันมีไหมของเด็กๆอ่ะ หนูเห็นเป็นตัวทีไหมหรือหนูไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่กระดานอย่างเดียว
เห็นแต่สีขาวครับ
อ๋อไม่เห็นเป็นเครื่องมืออะไรใช่ไหม ไม่เห็นเลยใช่ไหมเห็นแต่สีขาวอ่ะโอเค
ครับ
ถ้าอย่างนั้น เด็กๆก็พยายามเขียนตัวให้มันเล็กๆหน่อยละกันตัวให้มันครูให้ครูอ่านได้ คำสั่งของคุณครูต่อไปนี้คือ คุณครูอยากได้ อะไรก็ได้ที่นักเรียนคิดได้ในหัวหนึ่งสิ่ง หนึ่งสิ่งนะคะ ให้เด็กๆครูให้เวลาทุกคนเขียนลงไปในกระดานพร้อมๆกันได้เลยเลือกมุมให้ดี หนึ่งสิ่งที่เขียนอยู่คิดอยู่ในหัวตอนนี้คืออะไร เอาที่คิดอยู่ในหัวเลยตอนนี้อะไรก็ได้ อะไรก็ได้นะอะไรก็ได้อ่ะ พร้อมไหมคะพร้อมนะ เขียนลงไปเลยนะเขียนเป็นคำนะลูกเขียนเป็นคำนะไม่ได้วาดนะเขียนเป็นคำอ่ะพร้อมแล้วเริ่มค่ะ เขียนเลยค่ะ หนึ่งสิ่งเขียนออกมาเลยค่ะคนละหนึ่งสิ่ง ได้ยัง มันวาดออกมาได้ไหมมันทำออกมาได้ไหม ได้แล้วได้แล้ว เร็วค่ะคนอื่นเขียนได้เลยค่ะไม่ต้องรอให้สุทธิพันธ์เขียนเสร็จ สุทธิพันธ์มาคำอะไรนะเดินอะไรนะ เขียนเลยค่ะคนอื่นก็เขียนเลย เดินอะไรวะ ดอกไม้อ้าวโอเคหนึ่งคำ เอาเร็วค่ะเร็วค่ะ
เอ้า
ได้แล้วต้น ว้าวครูบอกให้เขียนตัวเล็กๆโอเคเร็วค่ะคนอื่นเร็วค่ะ เป็นการร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เป็นการร่วมด้วยช่วยกัน อ้าวของใครมาเนี่ยอ้าวตูนไม่เอาตูนลบทิ้งไม่ต้องลบลูกเขียนแล้วเขียนเลยไม่ต้องลบ เขียนแล้วเขียนเลยไม่ต้องลบค่ะ กล้ากล้าหน่อยกล้ากล้าหน่อยเขียนเลยทับกันก็ไม่เป็นไร ทับเขียนมาเลยไม่ต้องรอเพื่อน เขียนมาเลยค่ะไม่ต้องรอ เก่งมากเอาคนต่อไปเร็วไม่ต้องรอดิคุณครูบอกไม่ต้องรอเขียนมาเลย คนละคำเดียวนะคนละคำเดียวพอนะ ยอดเยี่ยม จีรวรรณหนูเขียนอะไรได้บ้างลูกเขียนมาให้คุณครูดูมั่งสิ เอาง่ายๆเขียนมาให้ครูดูมั่งเร็ว โอ้ เก่งจังเลยค่ะเก่งมากๆเลย อ้าวจิรวรรณเหรอจิรวรรณเร็ว สุดยอดไปเลยแต่คุณครูยังอ่านไม่รู้เลยว่าอะไร เห็นว่าอะไรคะ จิรวรรณเขียนได้ไหมลูก อ่ะ สระเอียสระเอ อ่ะเสร็จยังจิรวรรณเสร็จยัง มาแล้ว อ่ะ เอิญเขียนมายัง
เขียนแล้วค่ะ
เอิญเขียน โอเคครูดูไม่ทันมั้งของเอิญอ่ะโอเคค่ะ อันนี้แต่ละคนก็จะเขียนคำที่ตัวเองคิดในใจออกมาใช่ไหมคะ อ่ะเช่นดินสอหนังสือปากกา ดอกไม้แล้วก็อะไรนะต้นหญ้า ของจิรวรรณคำว่าอะไรลูกคุณครูอ่านแล้วมันมองไม่ค่อยชัด มันคืออะไรคะ
เขียง
โอ้โหโอเคเก่งมากๆเลยอ่ะทีนี้หลังจากที่ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นใช่ไหมคะได้ช่วยกันอธิบายในสิ่งที่อยู่ในใจของตัวเองออกมาเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดู เราจะมาวันนี้เราจะมาดูในส่วนเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับในช่วงของยุคโควิดเด็กๆลองมาคุยกับคุณครูสิไหนลองเปิดกล้องสิเด็กๆเปิดกล้องทุกคนเลย เรามาคุยกันวันนี้เรามาคุยกัน มาเพิ่มความรู้กัน วันนี้หายไป2คนเสียดายอะเอิญเสียดายวีรยากับ คุณสุภกันปกติเราจะเข้ามา เป็นทีม อ่ะเปิดกล้องค่ะตูน จิรวรรณหนูเปิดกล้องลูก เยี่ยมมาก สุดยอดไปเลย ตูนอยู่ไหนเนี่ย เปิดกล้องที่ตูน ตูนหายไปแล้ว อ่ะ ทีนี้ เด็กๆเราเด็กๆดูข่าวไหม เด็กๆได้ดูข่าวไหม ได้ดูข่าวบ้างไหม ไหนลองมาเล่าให้คุณครูฟังสิ ได้ดูข่าวไหม เปิดไมค์เปิดไมค์ใครจะคุยกับครูเปิดไมค์ เร็ว ดูข่าวเปล่า สุทธิพันธ์ได้ดูข่าวอะคะ
หนูไม่ได้ดูค่ะ
อ้าว
หนูไม่ได้ดูครับ
อ่ะ
ไม่ได้ดูค่ะ
เรา หัดดูข่าวบ้าง ว่าเขาสื่อสารอะไรมาให้ หรือใครเล่น TikTok เนี่ยครูว่าใน TikTok มันก็จะมีข่าวให้ดูนะคะ อย่างเช่น เด็กๆเคยเห็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับในยุคโควิดไหม เด็กๆเด็กๆเคยเห็นไหมคะ เขาจะมีหุ่นยนต์ในการส่งอาหาร มีหุ่นยนต์ในการส่งยา ใช่ไหม หุ่นยนต์ส่งยา หุ่นยนต์ส่งอาหารทำหน้าที่แทนพยาบาลทำหน้าที่แทนพนักงาน เจ้าหน้าที่ที่เขาส่งยาให้กับผู้ป่วยโควิด ทีนี้วันนี้เราจะมาดูกัน เดี๋ยวเด็กๆจะต้องสรุปงานให้ครูว่าหุ่นยนต์ที่ดูเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง เรามาดูเทคโนโลยีดีกว่า เตรียมตัวนะ เตรียมตัวดูนะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครู search ก่อน คุณครู search รอก่อนที่จะแชร์ก่อน เดี๋ยวเด็กๆดูแล้วต้องสรุปงานนะ เดี๋ยวคุณครูจะเรียกถามทีละคนนะคะ แล้วหนูจะต้องทำสรุปส่งมาให้ครูนะ อ่ะ เตรียมพร้อมนะคะ เด็กๆเตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวครูจะให้ดู เด็กๆต้องตั้งใจดู แล้วก็ดูว่าไอ้หุ่นยนต์ที่เด็กๆเห็นเนี่ย ไอ้เทคโนโลยีที่เด็กๆเห็นเนี่ย มันมีเอาไว้ทำด้านไหนบ้าง เช่น นักเรียนก็คิดมา ด้านการศึกษา ด้านอะไรที่นักเรียนเข้าใจอ่ะ คุณครูอยากรู้ว่า นักเรียนดูแล้วนักเรียนเข้าใจอะไรบ้าง เข้าใจไหมคะ ตั้งใจดู 10 นาทีเอง ไม่นาน แป๊บเดียว นะคะ ตั้งใจดูนะ อ่ะ พร้อม แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแชร์ sound ก่อน เห็นหน้าจอ YouTube หรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
แล้วครับ
แล้วค่ะ
โอเคตั้งใจดูนะลูก ตั้งใจดู ทักษะของมนุษย์คือสติ พอมีสติมีสมาธิ มีสมาธิมีสติสองอย่างนี้มาคู่กัน หนูจะต้องเอาสองอย่างนี้มาใช้ อ่ะ พร้อมแล้วตั้งใจดูค่ะ
หุ่นยนต์คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อให้มาช่วยงานทั้งการผ่อนแรงหรือทำแทนมนุษย์ คำว่า robot เป็นที่รู้จักกันมาตั้งแต่ประมาณต้นทศวรรษที่ 19 โดยไอแซค อาซิมอฟได้เขียนนิยายวิทยาศาสตร์เรื่อง I, Robot ขึ้นทำให้นักวิทยาศาสตร์และคนทั่วไปได้รู้จักกับคำว่า robot หรือหุ่นยนต์ตั้งแต่นั้นมา โดยคำว่า robot มาจากภาษาเช็กว่า robota แปลว่าการทำงานเหมือนทาสซึ่งนอกจากอาซิมอฟจะพูดเรื่องหุ่นยนต์แล้ว ยังได้พูดถึงกฎ 3 ข้อของหุ่นยนต์ไว้อีกก็คือ 1. หุ่นยนต์ไม่อาจกระทำการอันตรายต่อผู้ที่เป็นมนุษย์ หรือนิ่งเฉยปล่อยให้ผู้ที่เป็นมนุษย์ตกอยู่ภายในอันตรายได้ 2. หุ่นยนต์ต้องเชื่อฟังคำสั่งที่ได้รับจากผู้ที่เป็นมนุษย์ เว้นแต่คำสั่งนั้นๆขัดแย้งกับกฎข้อแรก และ 3. หุ่นยนต์ต้องปกป้องสถานะความมีตัวตนของตนไว้ ตราบเท่าที่การกระทำนั้นมิได้ขัดแย้งต่อกฎข้อแรก หรือกฎข้อที่ 2 ที่ต่อมาถูกยอมรับให้เป็นกฎพื้นฐานของหุ่นยนต์โดยทั่วไป ภายหลังได้มีการเพิ่มมาอีกข้อก็คือ ข้อ 0 หุ่นยนต์ไม่อาจกระทำการอันตรายต่อมนุษยชาติ หรือนิ่งเฉย ปล่อยให้มนุษยชาติตกอยู่ในอันตรายได้ โดยการกระทำตามกฎข้อ 1 2 และ 3 จะต้องไม่ขัดกับกฎข้อ 0 นี้ หุ่นยนต์ได้ถูกพัฒนามาเรื่อยๆ และแตกแขนงออกไปตามแต่ละจุดประสงค์ที่ใช้งาน ซึ่งวันนี้อับดุลจะขอพาไปรู้จักกับหุ่นยนต์ต่างๆ ว่าเขาพัฒนาไปถึงไหนกันแล้ว
อ้าวโฆษณาแป๊บหนึ่งนะ โฆษณาแป๊บหนึ่ง
1. Atlas โดย Boston Dynamics Atlas จัดเป็นหุ่นยนต์ประเภท Humanoid หรือหุ่นยนต์ที่ทำรูปร่างเหมือนมนุษย์ โดยมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและนำออกแสดงตั้งแต่ปี 2013 มันทำได้ตั้งแต่เดินในพื้นที่ขรุขระ วิ่งขึ้นพื้นที่ชัน กระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง กระโดดหมุนตัว ตีลังกากลับหลัง ไปจนถึงเต้นประกอบเพลงก็ยังได้ ซึ่งยากมากเพราะต้องใช้ทักษะหลาย ๆ อย่าง ประมวลผลและแสดงออกมาในเวลาอันสั้น นอกจากนั้นยังสามารถหยิบจับสิ่งของ มี balance ในตัว ต้านแรงผลักไม่ให้ล้ม Atlas นั้นได้ทุนสนับสนุนจาก DARPA ของกองทัพสหรัฐอเมริกา เพื่อภารกิจค้นหาและช่วยเหลือ 2. Spot โดย Boston Dynamics ยังคงอยู่ที่ Boston Dynamics เจ้าเดิม แต่ตัวนี้วางขายแล้ว มันคือ Spot หุ่นยนต์ที่เดินสี่ขาได้เหมือนสุนัข ไปได้ทุกที่ทั้งทางเรียบ ทางลาด ปีน หรือข้ามสิ่งกีดขวาง ถูกออกแบบมาให้ใช้สำรวจเส้นทางต่างๆ ด้วยความว่องไว รับส่งข้อมูลต่างๆได้ มีออปชั่นเสริมมากมาย ทั้งแขนกลไว้หยิบจับสิ่งของ กล้องแบบ 360 องศา ลำโพง และไมค์สำหรับติดต่อสื่อสาร หรือแม้กระทั่งติดปืน คุณสามารถควบคุมได้ทั้งแบบรีโมทเกม หรือตั้งให้เดินไปยังจุดหมายก็ได้ หรือจะเปิดโหมดอัตโนมัติให้มันเดินเองตามโปรแกรมที่ตั้งไว้ก็ยังได้ ราคาแพงเอาเรื่องอยู่ที่ 75,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 2 ล้านกว่าบาท 3. โมเล โมเลเป็นหุ่นยนต์ปรุงอาหารผลิตโดยบริษัทโรบอติกจากลอนดอน โดยที่หุ่นตัวนี้จะใช้มือกลปรุงอาหาร โดยเมนูจากเชฟทั่วโลกกว่า 5,000 เมนูให้คุณได้ทาน เหมือนมีเชฟมาปรุงให้ทานทุกวัน นอกจากนั้นแล้วยังอัปโหลดเมนูลงไปเอง เพื่อแชร์กับคนอื่น หรือรออัปโหลดเมนูใหม่ๆ จากทางผู้ผลิตได้ตลอด คอนเซปต์ของการสร้างหุ่นนี้ก็เพื่อให้ทุกคนได้กินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ หลีกเลี่ยงการจับวัตถุดิบ ซึ่งอาจทำให้เกิดการปนเปื้อนของเชื้อโรค และเพลิดเพลินไปกับเมนูอาหาร ที่สามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ แม้จะทำอาหารไม่เป็น ที่คุณต้องทำก็แค่กดปุ่มเลือกเมนูที่ตู้เย็นอัจฉริยะที่เป็นเหมือนสมองของระบบ จากนั้นหากมีวัตถุที่ต้องหั่น สับ หรือซอย ก็จัดการเตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อย ก่อนวางใส่ช่องที่กำหนด แล้วมือกลจะจัดการให้ตั้งแต่ขั้นตอนการปรุง จัดใส่จานไปจนถึงทำความสะอาดเอง มันจะแจ้งเตือนหากมีอะไรใกล้หมด หรือของที่เหลืออยู่สามารถนำมาทำเมนูอะไรได้ ถึงแม้ราคามันจะแพงไปสักหน่อยที่ 10 ล้านบาท แต่มันก็เหมือนยุคเริ่มของอะไรหลาย ๆ อย่าง เช่นรถ มือถือ หรือคอมพิวเตอร์ที่ในอนาคตจะถูกลงจนคนทั่วไปจับต้องได้ 4. Guardian XO หุ่นยนต์แบบ Power Suit ใครนึกไม่ออกให้นึกถึงหนังไอรอนแมนที่พระเอกสวมเกราะหุ่นทั้งตัว แล้วมีพลังเพิ่มขึ้น Guardian XO มีหลักการเดียวกัน คือเพิ่มพลังให้กับผู้สวมใส่ ที่จะทำให้สามารถยกของได้ถึง 90 กิโลกรัม โดยไร้อาการกล้ามเนื้อตึงหรืออักเสบ เพราะใช้แรงจากแขนกล 100% มีระบบช่วยในการควบคุมและวินิจฉัยสิ่งต่างๆ ผ่านทางอินเทอร์เฟซ มีระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางได้ในช่วงเสี้ยววินาที มีความปลอดภัยสูง ระบบจะปิดการทำงานทันทีกรณีพลังงานตก เพื่อไม่ให้ผู้สวมใส่เกิดอันตราย สามารถถอดและใส่ได้ด้วยตัวเอง ภายในเวลาไม่ถึง 30 วินาที จึงเหมาะที่จะใช้ในงานที่ต้องการความคล่องตัว เครื่องจักรขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าถึง หรืองานที่ต้องการใช้มากกว่าแรงคนปกติ เจ้า Guardian XO นี้ไม่ขายนะครับ แต่ให้เช่าปีละแสนเหรียญ 5. โซเฟีย โดย Hanson Robotics ฮ่องกง โซเฟียเป็นฮิวแมนนอยด์ที่เน้นไปที่การเข้าสังคม ปรากฏตัวต่อสาธารณะเมื่อปี 2016 พูดจาโต้ตอบคำถามและเรื่องง่ายๆได้ด้วยสมองคอมพิวเตอร์ เป็นที่สนใจของสื่อทั่วโลก และไปออกรายการพูดถามตอบมาแล้วหลายรายการ ใบหน้าเธอนั้นได้แบบมาจากเนเฟอร์ติติ ราชินีแห่งอียิปต์โบราณที่ว่ากันว่าทรงมีพระสิริโฉมงดงามที่สุดในโลก โซเฟียสามารถแสดงออกทางสีหน้าได้ไม่ว่าจะเศร้า ตกใจ หัวเราะ ยิ้ม เธอสามารถจดจำผู้คนได้ผ่านระบบอัลกอริทึม สามารถฟังและคิดตามได้ และจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเด็กเรียนรู้ภาษา ในตอนแรกนั้นเธอยังมีแค่ช่วงบน แต่ปัจจุบันโซเฟียมีช่วงขาแล้ว และสามารถเดินได้แม้จะยังไม่ดีเท่าไหร่ ล่าสุดเธอสามารถวาดรูปและวาดภาพเหมือนได้ ผู้พัฒนาตั้งใจให้เธอเป็นหุ่นที่คอยช่วยคนแก่ในบ้านพักคนชรา หรือช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้คนตามงานอีเวนต์ต่างๆ 6. Toyota HSR HSR ย่อมาจาก Human Support Robot หมายถึงหุ่นยนต์ที่คอยช่วยเหลือคนไม่ว่าจะในบ้าน ในโรงพยาบาล หรือบ้านพักคนชรา เน้นไปที่คนไข้และผู้สูงอายุที่ดูแลตัวเองได้ไม่ดีนัก หุ่น HSR สูง 1.35 เมตร หนัก 37 กิโลกรัม รับน้ำหนักของได้ 1.3 กิโลกรัม ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน มีแขนกลหนึ่งข้าง และมีจอภาพด้านบนสุด นอกจากผู้ใช้บังคับผ่านแท็บเล็ตแล้ว มันยังสามารถทำงานได้ด้วยตัวเอง หรือควบคุมโดยญาติหรือคนรู้จักจากที่อื่นผ่านรีโมท และโชว์หน้ากับเสียงไปพร้อมๆกัน สร้างความรู้สึกเหมือนคนเหล่านั้นมาดูแลเองได้ ซึ่งโตโยต้ามีแผนที่จะเปลี่ยนจากบริษัทรถยนต์มาเป็นบริษัทที่พัฒนาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวในแบบต่างๆแทน จึงได้เริ่มโครงการนี้มาตั้งแต่ปี 2012 หุ่น HSR นี้เป็นส่วนหนึ่งในโอลิมปิกและพาราลิมปิกเกมส์ที่โตเกียว โดยทำหน้าที่พาคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนพิการไปนั่งตามที่คอยเสิร์ฟของกินและส่งของต่างๆให้ ปัจจุบันมีหุ่น HSR นี้ปฏิบัติงานในหลายโรงพยาบาลในประเทศญี่ปุ่น และเป้าหมายคือให้มันเป็นหุ่นประจำบ้านของทุกคนในอนาคตอันไกล 7. Gundam RX-78 คนส่วนใหญ่ที่โตมากับของเล่นน่าจะรู้จักชื่อนี้กันดีกับการ์ตูนหุ่นยนต์ที่ดังมาตั้งแต่ยุค 80 และมีการ์ตูนหลายภาคต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้มันได้ปรากฏตัวจริงๆให้ได้เห็นกันแล้วและ Guinness World Record ยังรับรองว่าเป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่เคลื่อนไหวได้ตัวใหญ่ที่สุดในโลกกับขนาดความสูงถึง 18 เมตร ฉะนั้นจึงไม่ใช่แค่ของตั้งโชว์แต่มีกลไกจริงๆทำให้เคลื่อนไหวทั้งก้าวขาคุกเข่าขยับแขนขยับนิ้วขยับหัวมันถูกสร้างโดย Gundam Factory Yokohama และดูแลโครงการโดยจุนนาริตะจะเปิดให้เข้าชมแบบเต็มรูปแบบในปี 2022 นี้ที่โยโกฮาม่าและน่าจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่ถูกบรรจุไว้ในทริปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างแน่นอน จากนาฬิกาน้ำเคลปซิดราเครื่องจักรเครื่องแรกจากฝีมือมนุษย์เมื่อ 250 ปีก่อนคริสตกาลมาจนถึงหุ่นยนต์ในแต่ละสาขาในปัจจุบันมันยืนยันได้อย่างชัดเจนว่ามนุษย์เรามีศักยภาพแค่ไหนและวางแนวทางอนาคตของตัวเองไปในทางใดหุ่นยนต์อาจเข้ามาช่วยให้มนุษย์มีความเป็นอยู่ที่สะดวกขึ้นสบายขึ้นแต่ความเป็นอยู่ที่ดีล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างเองไขว่คว้ามาเองเพราะคงไม่มีหุ่นยนต์ตัวไหนที่สร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับเราได้
อ่ะ วิรยามาตอนจบพอดีเลย <laughs> วิรยาไหนส่งเสียงสิคุณครูบ่นถึงหนูตลอดเลยลูก วิรยาอยู่ใน
ฝนตกฟ้าร้องค่ะ
โอ้ย ไม่เป็นไรลูกพอดีคุณครูขยับตารางเรียนจากวันศุกร์เดี๋ยววิรยาเอาคลิปไปดูเนาะ นะคะเดี๋ยวก็เรียน อ่ะ เด็กๆตอนนี้เหลือเวลาในซูมเนี่ยประมาณ4 นาทีนะคะเมื่อกี้เด็กๆดูแล้วว่าเรามีหุ่นยนต์อะไรบ้างใช่ไหมที่คุณครูยกตัวอย่างไปให้ถูกต้องไหมคะเดี๋ยวเด็กๆไปทวนนะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาออกจากซูมออกจากห้องปุ๊บเดี๋ยวหนูรีบเข้ามาเลยนะคะทีนี้สิ่งที่คุณครูจะถามเนี่ยวันนี้คุณครูจะฝึกให้นักเรียนรู้จักในการวิเคราะห์อธิบายแล้วก็นำเสนอให้คุณครูฟัง ว่าหลังจากที่นักเรียนเห็น หุ่นยนต์ที่คุณครูยกตัวอย่างในคลิปไปให้เนี่ยเด็กๆคิดว่ามันมีประโยชน์แค่ไหนมันเป็นยังไงเดี๋ยวตอบคำถามคุณครูนะคะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกอยากให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นกล้าแสดงออกโอเคไหมคะทุกคนรวมถึงวิรยาด้วยนะคะเดี๋ยววิรยาจะ present เป็นคนสุดท้ายหนูก็ฟังเพื่อนพูดไปว่า วันนี้เราดูอะไรกันเราดูเรื่องของคลิปหุ่นยนต์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับด้านต่างๆเช่น ทำกับข้าว อะไรล่ะ มีอะไรบ้างทำกับข้าวประชาสัมพันธ์ดูแลผู้ป่วยอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยววิรยาฟังเพื่อนก็ได้นะลูกเดี๋ยวให้เพื่อน present ให้ฟังเพราะว่าเพื่อนเขาจะรู้ตั้งแต่คลิปแรกตูนจีราวานลาลิตาขวัญจีราปูนแล้วเดี๋ยวคุณสุทธิพันธ์นี่เขาออกตั้งแต่เวลาไหนคุณครูไม่เห็น สุทธิพันธ์ได้ดูมั้งป่ะหนู เขายังอยู่ไหม หรือพวกหนูก็มองไม่เห็นมั้ง โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับเข้ามาใหม่แล้วเด็กๆฝึกในการ present ให้คุณครูฟังช่วงที่เพื่อน present ให้ฟังทุกคนต้องเปิดกล้องนะคะเป็นการให้เกียรติกับผู้พูดที่ดีทุกคนต้องเปิดกล้องแล้วก็ฟังเพื่อนพูดฟังเพื่อนตอบคำถามจากที่คุณครูซักถาม นะคะเพื่อเป็นการฝึก ตนเองนะคะอ่ะเดี๋ยว เราออกจากห้องก่อนเนาะแล้วก็เข้ามาใหม่นะคะโอเคนะรีบเข้ามานะ